ค่ะก็กระดานนะคะพอเราทานสินค้าของบริษัทไอรดากรุ๊ปนะคะจากการที่เราป่วยติดเตียงมา3 เดือนเนี่ยนะคะทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงคนที่ยังป่วยนะคะคนที่ป่วยอยู่อีกนะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไปบอกแล้วเรามีความสุขจากการที่เขาได้ทานสินค้าของเรานะคะวันนี้นะคะกระดาก็ อยากจะ ให้ทุกท่านนะคะได้มาลองทานสินค้าเพราะ คนป่วยรอเราอยู่นะคะที่จะให้เราได้เดินเข้าไปหาเขานะคะวันนี้ก็ได้เชื่อนะคะว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าดีนะคะเพราะว่าสามารถช่วยจากคนป่วยนั้นให้สุขภาพดีนะคะวันนี้นะคะก็กระดาก็อยากจะ ยังไงดี
ไปเจอหลายคนแล้วใช่ไหมที่แบบไปส่งเสริมให้เขาได้สุขภาพดีขึ้นเนาะ
ไปเจอหลายคนมาก ใช่ค่ะ
ดังนั้นหนึ่งในนั้นก็อยู่นั่งอยู่ข้างๆ
ตั้งแต่ ใช่ค่ะครูฮันนี่ก็กระดาก็ได้คุยนะคะก็อยากให้เขาลองทานนะคะก็วันนี้นะคะก็
อยู่กับเราตรงนี้
อยู่กับเราแล้วก็เดินทางมาโรงงานมหาสารคามด้วยกันค่ะ
อ่า ขอ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครูฮันนี่เองนะคะชื่อไอซาสามาอาลีมาจากยะลานะคะวันนี้ครูฮันนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยคนหนึ่งนะคะเป็นผู้ป่วยเกี่ยวข้องระบบหายใจนะคะภูมิคุ้มกันนะคะ คนนี้เป็นภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้เนี่ยคือจมูกตันนะคะจมูกตันหายใจไม่ออกนะหายใจไม่ออกคือหายใจทางปาก ที่เป็นหนักคือจริงๆแล้วเป็นตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็หนักสุดๆก็คือปี65นะคะปี65 66นะคะแล้วก็67นะ2ปีกว่าๆเนาะทีนี้ก็คือ ขนาดว่าเราต้องกินยาหมอคือ3เดือนครั้ง3เดือนครั้งแล้วก็ต้องพ่นยาด้วยนะคะคือพ่นยาเนี่ยมันต้องพ่นเช้าแล้วก็เย็นแต่ด้วยความที่ว่าเราหายใจไม่ออกคือหายใจทางปากเนี่ยมันไม่ได้เจ็บปวดนะแต่ว่ามันการใช้ชีวิตลำบากมันทรมานนะคะแล้วก็เราก็พ่นแบบชั่วโมงหนึ่งบางทีก็2ชั่วโมงครั้งเพื่อที่จะได้หายใจจนวันหนึ่งนะคะก็ได้รู้จักนะคะมิกนายนะคะมิกนายแล้วก็กะด้าก็ได้นำมานะคะให้ลองแล้วเราก็ศึกษานะศึกษาดู แล้วก็ทั้งสรรพคุณแล้วก็ผลลัพธ์ของคนที่เขาได้ใช้มาแล้วนะคะเลยกล้าตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจกินนะคะกินครั้งแรกด้วยความที่ว่าเราก็เพิ่งได้รู้จักใช่ไหมคะเราก็กินก่อนนะคะ2เม็ดนะ2เม็ดเช้าแล้วก็2เม็ดเย็นแต่หลังจากที่เราได้ไปคือคนเราเนี่ยคือเราศึกษาเพราะเราต้องการหายป่วยใช่ไหมคนอื่นหายเราก็ต้องการหายเหมือนกันก็ไปศึกษานะคะไปศึกษาปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้ว่า มิกนายเนี่ยคือดีมากๆนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสริมภูมิต้านทานเมื่อไหร่ภูมิต้านทานดีเนี่ยภูมิแพ้ของเรามันก็จะหายก็จาก2เม็ดก็กลายก็กินไป2เม็ดจาก เช้าเย็นก็เป็นเช้าเที่ยงเย็นก็6เม็ดนะคะ 10 วัน 9 วันนะคะ หมดไปขวดหนึ่ง หมดไปกระปุกหนึ่งเลย แล้วรู้เรื่องเลยค่ะ รู้เรื่องตั้งแต่ 3 วันแรก แล้วก็พอ 9 วันนี่คือหายใจคล่องเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้ใช้ชีวิตแบบปกติแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ
ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเดียวโดดๆเลยค่ะ มิกนาย ด้วยความที่เราประทับใจสินค้านะคะเพราะกระด้าบอกว่าวันนี้โรงงานนะคะที่บริษัทเนี่ย เปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ครบรอบนะคะของบริษัทก็ขอติดรถมาด้วยนะคะเพราะว่าเราประทับใจแล้วนะ พอมาปุ๊บเนี่ยคือเราเหลือเชื่อมากเลยนะคะมาทุกสารทิศเลยนะคะคนแบบเหลือเชื่อจริงๆค่ะว่ามีผู้ป่วยนะคะที่แบบประทับใจสินค้าเหมือนเราแล้วก็พอมาปั๊บก็ได้เจอ เจ้าของนะคะเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานนะคะคนเดียวกันแล้วก็ภูมิใจประทับใจสินค้าหลายตัวหลายตัวเลยนะคะแล้วก็สำหรับทั้งผู้ป่วยแล้วก็ ผู้นำด้วยนะคะที่จะไปขยายเรื่องราวของสุขภาพให้กับ คนไทยทั่วประเทศเลยนะคะนี่คือความประทับใจค่ะที่มาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกที่มาอีสานเลย
ใช่
อ๋อจากยะลาขึ้นมานี่ขึ้นมาที่ไหนไกลสุดคะ
ค่ะ ค่ะ ไกลสุดก็น่าจะตรงนี้แหละไกลสุดนะคะมหาสารคามค่ะ
ใช่ไหม อ๋อค่ะนะคะเนาะเป็น
ค่ะ โอเคค่ะ
อีกหนึ่งประสบ